เดี๋ยวทุ่งน้อยมาไหมสิเห็ดนะป้าสิเห็ดให้นี่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง <laughs> กำลังสิเลือกกุ้งไปขาย ปาดกุ้งพี่น้อง
นี่จะน้องเขานะบอก
ใส่ลายน้องอยู่นี่
นี่จะน้องเขานะ
หาเล็กน้อย
กุ้งได้พี่น้อง กระปูก็
ตรงน้อย
บ่
มี
นะมีน้อย
หลายดอกลูก เอาถุงมาไปป้าสิเห็ดให้นี่
เอาทำนี้
ให้เอาไปขายนี่
ทำนี่แล้ว
<laughs> ถุง
บ้าสิอันนี้ป้าจะไปกิน
ถุงละเก้าบาทหาดอกขาย
อืม ให้เอามาป้าสิเห็ด
กำลังสิ เลือกกุ้งขาย <laughs> ใส่ใส่เป็นถุงนะ
ค่ะ
สบายดีพี่น้อง ถุงละยี่สิบบาทจ้า
ถุงละเก้าบาทเก้าบาทพี่น้อง <laughs>
เออ มันหน่อยด้วยกัน
หา หาก็เลยสามสี่ถุง
คนละสามถุงนะ
กุ้งกับได้ แบ่งแบ่งไป ยำน้ำ ก้อยกุ้ง
ก้อยกระถวยหนึ่ง
พอเลยล่ะ
กระปูกับพี่น้องป๊าดได้ไง เห็ดลองลองใส่ตำบักหุ่ง เสียจากถุงเลยเนาะ
เอาขึ้นรถถุงล่ะ
ได้แบบ ถุง
<laughs>
เวลาเสิร์ฟเนาะ
ว่ากุ้งได้เนาะสิ
เก้าบาทพอดี
อืม
เสียหายเลย
กุ้งได้ถุง
ตอนจนเหนื่อยเลยแล้ว
ถุงละสามบาทสามบาท
จับพอดีเลยล่ะ
พอกินนะนะสนิทอะ
พอดีก้อยกินเท่านี้เลย
มันไม่ได้หน่อยเลยนะ
ไม่ได้หน่อยได้ใส่ปูผักลงไปใช่ไหม
ถ้วยน้อยหนึ่งพุ่นเนาะ
อืม พอดีทำกันบ่
ที่จะซิงจะนำสินักสิเบา <laughs> มันซ้ำกัน
ถุงละขีด
ถุงละขีดอะไรครับ เรื่องอะไร เราสิไปขายกุ้งพี่น้อง <laughs> จัก จักทงกุ้งนะ
ฮะ
จักทงกุ้งสิบทง ทงจักบาท
คนละสาว
ทงสามบาท <laughs> น้องตีเป็นแม่ค้าพี่น้องเหมือนนี้
เขาจะเอาไปคิดบาทได้เราเนี่ย
สิขายสิบบาทวะ <laughs> ยังเบิดใบวะ ขายกุ้งซื้อบ่ ให้ไป <laughs> น้องตีกันสิไปขายกุ้งพี่น้องเหมือนนี้ เจ้าขายนะไหม <laughs> เจ้าขายเป็นอยู่บ่ <laughs>
มันเผาแล้วย่างมันเด้อ
เนี่ย
ของได้หลายเลยน้องน่ะ
เลือกเบิ่ง
ไข่ กุ้งใส่ในห่วยนะบ่ลูกอันนี้
ในน้องนี่
โอ้บ่ในกุ้งมันจะบ่งามซะบ่นี่
แล้วคงกับกุ้งรอบนี่ครับ
ใส่กุ้งโอ้งามเลยสิใส่นี่วันมีขี้เหงื่อขึ้นมาเป็นกุ้งเนาะ
งาม บ่มีห้องขี้เหนียวเนาะ
น้องน้องน้องสาวน้องสาวรวมเลย
น้องสะในน้ำแหละ
น้องช้างในหัวเตียงน่ะบ่ลูก
แม่น
เออ
พอได้อยู่ได้ใส่ขึ้นมาก็ได้อยู่
ได้แต่บ่นี้มันไปใส่
รถไปใส่ล้อล้อมันไปใส่ตะกุ้งเลย
ถุงเอ้ยมันได้เบิดถุง
พอได้อยู่แบบนี้ใส่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สวยขึ้นมาเต็ม
อืมน่ะกุ้งกับกุ้งน้องช้างก็งามจ้ะ
บ่กุ้งกุ้งไปใส่ไปใส่บ่ได้เนาะ มันกำลังเขาจะบอกตุ้มแล้วจะหัวหางโยงไปกินเลยลองไปให้ของลองก่อน
โอ้ มันก็
โอ้ยเจ้าของก็ถือคือกัน
จ้อยมันสิกินมันสิเอาอยู่เหมาะเอามันได้ทำลูก
ใน ในคลองก็พอได้ใส่ก็
ได้อยู่ไปใส่ตามน้ำหนองน้ำไหลน้ำใสน่ะได้อยู่พอได้กินนี่ดอกครับกูจะให้พ่อโต๊ะนั่งนี่
เอาสี่ธงแล้วพี่น้องยังเหลือ
เรือน้ำใส่เยอะเยอะไปนอนอ่ะ
ยังเหลือหกธงบัดนี้
ยังจะทงบัดนี้
ยังเหลือหก
ไปหลอกขาย
เดี๋ยวอยากไปเละไปลาดเขาราคาจะขายดอก
เออ ได้ขายอยู่ดอก
โทษเขามันเขากินแล้วกุ้ง
เขาได้สี่ธงนะบ่
แปดสิบ
ปกติ
เท่าไร
เขาได้สี่ธงนะ
แน่ไหล่
แน บ่จักหมดวันนี้
ยามให้ถือแล้วคนเบ้าเดี๋ยวนี้
บ่จักวันนี้
อ้าว
เอาหน่อยเงินนะ
ทอนให้ร้าน
เลิกจากบาทกินฮะ บ่ ฮะ เงินว่าหกสิบบาทนะ บ่ ปกติ แม่นว่าหกสิบนะ แปดสิบบาทกินนะสี่ธง ไปหาไปหาเจ้าขายแม่กุ้งเด้อกุ้งเด้อเสีย เจ้าขายแม่ขายกุ้งกะ แม่ค้าน้อยขายกุ้งพี่น้องหมดนี่ เจ้าขายน้ำ ซื้อกุ้งซอยแน่เด้อ ไปหาเลาะขายกุ้งพี่น้อง <laughs> เราสีก็ยังบ่เคยแบบว่าเลาะขายกุ้งแบบนี้จักเทื่อ <laughs> ตอนนี้สิไปหาเลาะขาย น้องตี้เพิ่น แท้มันก็คือบ่มีคนอยู่บ้านนี่ ฮะ คือบ่มีคน คนไปใส่เบิดเนี่ย บ่ติ คนคนไปใส่เบิดเนี่ย เส้นหมู่บ้านพี่น้องหมู่บ้านเจ้เพิ่นด่าเพิ่น หาเลาะขายกุ้งวะ
ไข่กุ้ง
ขายกุ้ง <laughs> บ่ซื้อบ่ ต้อง เป็นแม่ค้าขายกุ้งก็ต้องเว้านำได้ว่าซื้อกุ้งบ่เสือ อันนี้อะบ่เว้า อายเสีย <laughs> อายยังให้ติ อายยังให้เราขายนะขายกุ้งใช่ขายกุ้งขายกุ้งแม่นซื้อบ่
โพสข้างหลังค่ะโพส
ถุงบ่แพงเศร้าบาทมาเอาโลดถุงเศร้าบาท
กุ้งหยังกุ้งของบ่
กุ้ง กุ้งในหนองนี่นะ
กุ้งน้องเอออันปยามาเช้านี่นะบ่
แม่น
เออ
ถุงเศร้าบาทมาเอาโลด
โอ้ ยมื้ออื่นผัดเพนเนาะมื้อนี้ผัดบ่แม่นเพนเฮ้ยทงเช้าบาทเอาไปอุ้ยกุ้ง
<laughs>
เงินกี่ไปไล่ไปแล้วน่ะ
น้อง
ห้าพัน
ห้าพันแล้ว
หกหกพันเนาะเงินกีบหกพัน
อองเอ้ยเฮ้ยได้สิใช้สิบ่ตายบ่เฮ้ย
ยังหกสองสี่ที่เท่า
เป็นหนึ่งดอกของได้
เฮ้ยเก็บเงินอาจจะแบบ <laughs> อ้าวมาดิ่นเฉยนะ
เฮ้ยดังๆคุณก้อยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กุ้งยังไม่ไหม้ว่าสดๆร้อนๆเอ้า
เออจะเก้า
นั่นเอาถุง
ขอบใจ
งามกันเดี๋ยวจะเอาโสอีกสองลูก
กุ้งใหม่ๆได้เช้าเนี่ยเอาขึ้นมาเต้นหนึ่งดงสดๆนั่นนี่
เบิ่งอีกก่อน
ใส่ขึ้นมาเนี่ยป๊อเอาสวยอยู่
ไปทางไหนเลยสินะ อ๋อเอาสองแล้ว
ไอ้มันเบิดไปสองทงพี่น้องกินนี่บ่เราขายทางใดมันฮะเจ้าขายมันได้ซื้อบ่ใช่ไหม <laughs> ฮะซื้อกุ้งได้ใช่ไหมกุ้งกุ้งแม่นซื้อบ่ฮะเขาเขาไปให้เบิ่งดูขายกุ้งใช่
เพิ่นขายกุ้งเพิ่นบ่ถามเขา
<laughs> บ่หักอ๋อใส่ซ้ำ
ถุงสักบาท
เศร้าบาทนะ
กุ้งคลองนะเฮ้ย
ปอกุ้งน้องเนี่ย
มาแต่ใส่น้อง
น้องในนาเนะ
สอนเอาบ่
บ่ใส่เสล้อมกับรักกุ้งบ่
ก้อยกินพอดี
สดๆนั่นนี่อาหารก็ได้เช้านี่
เอาทงมา
ฝากเขามึงขอบคุณสมัย
เอาซองแล้วแล้วสาวบาทหนึ่ง
ใหญ่ๆมาเลยไปหาไม่ใหญ่นะลูกเด้อ
เอาละไหม
ไปล้างหน้าก่อนแล้วแรกหน้าให้มันเลยค่ะ
เอ๊ะเอ่ย
สามถุง
เอาไปมา
ถ้าเอาไปสามละเบิดพี่น้องวันนี้ สามถุงเบิดบ่บัดนี้เบิดบ่เว้าดังๆเลยเบิดเสียเบิดกะนี่บัดนึกเตียวหัว <laughs> ได้เงินจากบ้านได้ได้เงินจากบ้านนี่บ่ฮู้ใครเป็นแม่ค้ายังนับเงินบ่เป็นอยู่มาให้นับเงินแบบว่าบ่ฮู้บัดนี้อ้าวแม่ค้าจังได๋แม่ค้านี่ <laughs> นับเบิ่งดูจักบาทนับเบิ่งนับเป็นอยู่บ่ล่ะ
นับนับดังๆให้
อือ
นั่งนับดีๆ
นั่งนับดีๆเด้อ
เอามาฮู้
วูก็นับเบิ่งเฮียนซั่นสิเข้าเข้ายังโรงเรียนน่ะ
ไปขายบ่
นับเงินก็บ่เป็นบัดนี้
เยอะบาท
สี่สิบ
เขาบ่ได้ต่อบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ต่อ
ฮะ
โอ้บักหลายเนาะสิไปต่อ
ขายเบิดอยู่ไสมา
เบิดอยู่หั่น
เบิดเงินเข้าสู่
ไปทางใดเขาทางในบ้านบ่คือเขาบ้านเสิร์ช
ไปทางพุ่นเฮาก็ขึ้นมา
กลับมาจังเบิดนะ
เออเฮาก็ไปทางพุ่นสุด
<laughs> ถุงละหกหกพัน
คนหกพัน
เงินกี่ใช้เงินน่ะได้ได้จากบาทค่าย่างนะได้จากบาท
เอาไปขายได้เก้าบาท
ค่าไปขายเศร้าบาทพี่น้อง
ฮะไปโรงเรียน
เชียงพี่กำลังเซ็ตอิหยังนี่
ไปโรงเรียน
ก้อยกุ้งโอเคพี่น้องสำหรับซีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ไปหาแล้วขายกุ้งกับน้องตี้เพิ่นพี่น้องก็ได้อยู่สองร้อยสิบถุงเนาะถุงสามบาทได้สองร้อยน้องตี้ค่าค่าไปย่างอะได้สามบาทค่าเพิ่นไปย่างค่าเลาะขาย โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี.